ครับผมลงทุ่งสวยๆครับผม MF 124เกาะกับ รถไถฟอร์ดนะครับผม185แรงตัวเก่าครับผม วันนี้เรารีวิวอยู่กลางทุ่งนาครับผม ที่อำเภอศรีสำโรงครับผมจังหวัด สุโขทัยครับผมนี่เป็นเครื่องจากฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับผม ผมรีวิวอยู่กลางทุ่งนาครับผม วันนี้เป็นเครื่องจากศูนย์ฟางทองแทรคเตอร์นะครับผมนะตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วผมก็ขอให้ทุกคนนะครับผมเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผม ครับผมใครสนใจเครื่องอัดฟางเช็คระบบพร้อมใช้ผมพร้อมทีมช่างดูแลหลังการขายก็ ติดต่อได้ที่เบอร์ 083-316-0978 ครับผม หรืออีกเบอร์ 080-788-2413 ครับผม อัดจริงส่งจริงครับผมจากฟางทองแทรคเตอร์ครับผม รถไถแมสซี่เบอร์กูสันครับผม สวยเลยครับผม MF 124จากฟางทองแทรคเตอร์ของเราครับผม นี่รีวิวอยู่กลางทุ่งนาครับผมที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับผม ต้องขอขอบคุณลูกค้าทางภาคเหนือนะครับผมที่มั่นใจฟางทองแทรคเตอร์ของเราครับผม ระยะทาง700กิโลไม่ใช่ปัญหาครับผม ก็ยังให้ความเชื่อใจเลือกซื้อเครื่องฟางจากเราครับผมก็สำนักงานใหญ่ ตั้งอยู่ที่บ้านอาคตตำบลบุแกลงครับผมอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็สาขา2ก็ตั้งอยู่ที่แยกบ้านไทยเจริญนะครับผม ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนะก็คืออยู่ตรงแยกโรงเรียนบ้านทองฮีครับผมนะ ก็ใครสะดวกที่ไหนก็เข้ารับชมได้ทั้ง2สาขานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแมสซี่อินเตอร์นิวฮอลแลนด์จอห์นเดียนะครับผม ก็มีให้เลือกชมมากมายหลายรุ่นนะครับผม ก็นี่เป็นรีวิวการอัดฟางจริงกลางทุ่งนาครับผมเป็นเครื่องจากศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟาง ฟางทองแทรคเตอร์นะครับผมก็เดี๋ยวจะฝากทิ้งเบอร์โทรไว้ให้อีกรอบครับผมก็คือใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 083-316-0978 ครับผม หรือเบอร์ 080-788-2413 นะครับ นี่ครับผมแมสซี่124เกาะรถไถแมสซี่นะครับผม เดี๋ยวผมเป็นภาพสวยๆจากอำเภอ ศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับผม อัดจริงส่งจริงครับผมฟางทองแทรคเตอร์มีดูแลหลังการขายให้ครับผม ถ้าใครสนใจเครื่องอัดฟางแบบนี้ก็ต่อเข้ามาได้ครับตัวนี้วิ่งช้าหน่อยครับผมเพราะรถไถไม่ match กับเครื่องเท่าไหร่นะครับผมนะถ้าเป็นพวก คูโบต้า45 47 49หรือไม่ก็36 39 40พวกนี้จะไปได้ไวกว่านี้ครับผมนะ นี่ครับผม รีวิวจริงๆครับผม วันนี้เดี๋ยวผมขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะ ก็ต้องขอขอบคุณที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเลือก ความไว้วางใจเลือกซื้อเครื่องอัดฟางจากฟางทองแทรคเตอร์ของเราครับผมวันนี้ผมขอ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะ วันนี้มารีวิวแมสซี่โฟกุสัน124ครับผมขอบคุณทุกท่านมากครับผม